วันไอมื้ออื่นวันอาทิตย์เด้อไหมค่ะส่งของจากใครอยากได้ลูกพีชนะคะ ลูกพีชรุ่นมีตำหนินะคะลูกพีชรุ่นมีตำหนิพันกรอบเด้อ ลูกพีชรุ่นมีตำหนิพันกรอบนะคะกล่องละ สองหมื่นห้าพัน นะคะสองกล่อง สี่หมื่น นะคะแบบน้ำนะคะแบบน้ำแบบน้ำแบบนี้เด้อพี่น้อง แบบน้ำแบบเน่าๆแบบนี้เด้อพี่น้อง หมื่นห้าพัน ส่งให้ฟรีนะคะ หมื่นห้าพัน ส่งให้ฟรีนะคะ มีโยรับแค่สามกองเด้อพี่น้องรุ่นมีน้ำรับแค่สามกองนะคะรับบ่หลายจ้ะแต่ว่ารุ่นมีตำหนินะคะพรุ่งนี้วันอาทิตย์ร้านไหมคะส่งของนะคะสองกองสี่หมื่นจ้ะพี่น้องลูกแข็งลูกกรอบนะคะลูกแข็งลูกกรอบ เนี่ยแม่ค้าจะกินโซ่เด้อแม่ค้าจะกินโซ่นะคะลูกแข็งลูกกรอบนะคะ ส่งของพรุ่งนี้นะคะส่งของพรุ่งนี้นะคะใครอยากได้ลูกพีชเด้อส่งของวันอาทิตย์วันจันทร์ถึงนะคะส่งของวันอาทิตย์วันจันทร์ถึงกล่องละ สองหมื่นห้าพัน นะคะสองกล่องนะคะสองกล่องสองกล่องสี่หมื่นจ้ะแบบงามกับมีเด้อแบบงามพยักใดนะคะทักมาได้จ้ะ แบบสวยก็มีนะคะทักมาเลยนะคะพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้ส่งของเดี๋ยวแม่ค้าจะกินกินโซ่ให้เบิ้งจ้ะพี่น้องจ้ามืออื่นวันอาทิตย์ร้านแม่ค้าส่งของนะคะรุ่นมีตำหนิสองกล่องสี่หมื่นนะคะส่งฟรี สี่หมื่นส่งฟรีล่างละซีโร่เด้อพี่น้องเด้อพันกรอบเด้อพี่น้องพันกรอบ พันกรอบ หวาน หวานจ้ะลูกพี่สวนแม่ค่ะหวานจ้ะพี่น้อง กรอบ หวานกรอบ ทักมาเลยนะคะ ทักมาเลยเด้อพี่น้องเด้อ มือส่งของจ้ะ อืม อ่าอันนี้รุ่นมิ้นตำนี้ รุ่นมิ้นตำนี้ กล่องละสองหมื่นห้าสองกล่องสี่หมื่นส่งฟรี เป็นแบบนี้เด้อรุ่นมิ้นตำนี้ รุ่นแบบน้ำนะคะ รับออเดอร์อัพรับออเดอร์แค่สามกล่องแล้วจ้ะ กรอบมาก กรอบมาก ไม่หลายพี่น้องเต็มคันรถเลย ไม่เยอะนะคะเต็มคันรถเลยค่ะ แปลงนี้มันเบิดแล้วจ้ะ แปลงนี้มันเบิดแล้วอีกแปลงหนึ่ง เหลืออีกแปลงหน่อยจ้ะพี่น้อง เหลืออีกแปลงหน่อยนะคะมีเก็บอีกจ้ะ อืม กรอบมาก แม่ค้าแนะนำสองกล่องสี่หมื่นส่งฟรีคุ้มจ้าพี่น้อง สองกล่องสี่หมื่นส่งฟรีคุ้ม ใครอยากได้ ใครอยากได้ไปเป็นของฝากของขวัญนะคะสามหมื่นห้าส่งให้ฟรี เนี่ย กล่องละ กล่องละสิบสามลูกจ้ากล่องละสิบสามลูกนะคะสามหมื่นห้าส่งให้ฟรีจ้าพี่น้อง แนมเห็นบ่ ลูกสวยๆนะคะเอาไปเป็นของฝากของขวัญให้คนเกาหลีนะคะ อืม อืม ฉ่ำมาก เนี่ย หวาน ลูกพีชใครที่ไปซื้อตลาดไม่หวาน ลองมาซื้อกับแม่ค้านะคะ หวานมากค่ะเบิ่งน้ำน้ำช่ำหลาย อืม น้ำฉ่ำ เอาไปกินแค่เขาแรงจ้ะพี่น้องลดหุ่น ลดหุ่นอะ กินลูกพีชกินลูกพีชลดหุ่นนะคะ อืม